เราสามารถจะขอผ่อน ได้ไหมนะครับเมื่อมีคำบังคับหรือคำพิพากษาออกมาแล้วอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับผมรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ อยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังต่อสู้ในเรื่องของ ข้าวยากหมากแพงนะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงโรคระบาดนะครับ ที่เป็น กันทั้งโลกนะฮะสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องเดินไปข้างหน้านะครับครับกับคำถามของเพื่อนๆที่มีปัญหาและสอบถามเข้ามาอย่างทนายโอนะครับหลายๆคำถามทนายก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับที่อาจจะไม่ได้เข้ามาตอบใต้คลิปวิดีโอใน YouTube โดยตรงนะครับก็ขออนุญาตให้ท่านได้ทักไลน์นะครับตาม ID Line ที่ทนายโอได้พิมพ์ไว้ในส่วนของข้อแนะนำนะฮะก็คือ lawyer 0007 นะครับซึ่งทนายโอจะสามารถเข้าดูได้ง่ายกว่านะครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้มีการเดินทางค่อนข้างบ่อย ออกทำคดีนะครับไปยังทุกภาคของประเทศไทยเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับทำให้ไม่สามารถจะเข้ามานั่งตรวจดูรายละเอียดในแต่ละคลิปในช่อง YouTube ได้แต่ถ้าหากสามารถเข้ามาได้ก็จะมาตรวจสอบให้นะครับแต่สำหรับท่านที่อยากสอบถามปัญหานะครับกับทนายโอนะฮะโดยการพูดคุยนะครับทนายโออยากจะขออนุญาตให้ท่านได้ทักไลน์เข้ามาถามรายละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าการ นัดเวลานะฮะในการพูดคุยนั้นอาจจะต้องใช้เวลาซึ่งอาจจะต้องไปเบียดบังกับคดีอื่นๆนะครับ ก็ขออนุญาตในการที่จะสอบถามข้อมูลมาก่อนเอาละครับวันนี้เรามาพูดเรื่องของปัญหาอะไรนะครับปัญหาที่หลายๆท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของคำบังคับซึ่งคำบังคับนั้นนะครับคืออะไรนะแล้วมีผลยังไง เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับกับคำบังคับคำบังคับนี่เป็นคำพิพากษาหรือไม่เดี๋ยวเรามาติดตามดูรายละเอียดกันในรายการ รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอครับเรียนเชิญครับ ครับผมถ้ามาพูดถึงเรื่องของคำบังคับคำบังคับคืออะไรนะครับ หากวันหนึ่งนะครับเราถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเนาะในเรื่องของทางแพ่งเนี่ยนะครับ เมื่อ ฟ้องร้องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมีการดำเนินคดีนะดำเนินกระบวนการนะคดีทางศาลแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาของศาลหรือในวันที่ศาลมีคำสั่งเนี่ยนะเราไม่ได้ไปในวันนั้นนะครับ ทางตัวโจทก์เองนะชอบที่จะออกหนังสือฉบับหนึ่งขึ้นมาเราเรียกว่าคำบังคับนะครับคำบังคับคืออะไรคำบังคับก็คือเอกสารที่แจ้งให้เราทราบว่าตอนนี้นะมีการพิพากษาออกมาแล้วนะหน้าตาคำบังคับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านบนนะมุมขวามือนะครับถ้ายกอย่างนี้เนาะจะอยู่มุมขวามือนะครับก็จะเขียนว่าคำบังคับนะครับหมายเลขที่41นะก็คือ เป็นรหัสของเอกสารนะครับหรือหมายเลขของเอกสาร ด้านซ้ายมือก็จะเป็นหมายเลขคดีดำหมายเลขคดีแดงนะครับที่นะเพราะว่าคดีนี้เสร็จสิ้นแล้วก็จะมีหมายเลขคดีแดงเกิดขึ้นนะครับเป็นหมายเลขคดีแล้วก็ทับด้วยปีพ.ศ.นะครับด้านล่างก็จะเป็นถัดลงมาก็จะเป็นชื่อศาลนะครับ วันเดือนปีนะพศนะครับคดีความแพ่งนะฮะชื่อโจทก์และชื่อจำเลยแล้วก็ตรวจดูนิดนึงครับในคำบังคับนี้นะครับก็จะมีการเขียนอธิบายเพราะตัวหนังสืออาจจะไม่ชัดนะทนายโอขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับก็จะมีการเขียนนะครับเป็นการบอกนะฮะว่าตอนนี้มีคำพิพากษาแล้วนะครับตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอะไรนะอย่างศาลจังหวัดอะไรก็ว่าไปนะครับที่บังคับให้จำเลยนะฮะชำระ จำนวนเงินสมมติทนายสมมติว่า1ล้านบาทอย่างนี้นะพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ5ต่อปีนะตอนนี้ตามกฎหมายใหม่นะครับ ของต้นเงินนะจำนวนนะ800,000 บาทอะไรอย่างนี้นะครับนับถัดจากวันฟ้องนะคือวันที่นะเป็นต้นไปจนกว่า จำเลยจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับ กับให้จำเลยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ หรืออาจจะมีค่าทนายอะไรก็ว่าไปด้วยนะครับโดยกำหนดค่าทนายเป็นจำนวน 3,000 5,000 อะไรก็ว่าไปนี่จะเป็นเหมือนกับสรุปย่อนะฮะคำสั่งหรือคำพิพากษาเพราะฉะนั้นเอกสารคำบังคับนี้จึงไม่ใช่คำพิพากษานะครับแต่เป็นคำบอกให้เราทราบว่ามีคำพิพากษาเกิดขึ้นแล้วนะหรือออกมาแล้วนะสั่งโดยท่านผู้พิพากษาแล้วนะครับแต่บังเอิญว่าเราไม่ได้ไปศาลในวันนั้นหรือเราไม่ทราบนะฮะทางโจทก์ก็เลยต้องร้องขอศาลนี่นะฮะให้ออกหนังสือฉบับนี้เพื่อแจ้งท่านนะครับให้ดำเนินการตามคำพิพากษาภายในกี่วันนะครับอาจจะ30วันแต่ถ้าเป็นคดีมโนสาเร่อาจจะเหลือ15วันก็ได้นะครับตามที่ระบุในนี้นะครับแล้วก็จะมีคำว่า ให้ท่านปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับภายใน15วันนับแต่วันที่รับคำบังคับฉบับนี้ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำบังคับภายในระยะเวลาหรือเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นจะถูกยึดทรัพย์หรือถูกจับ และจำขัง ดังที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับแล้วก็ลงนามนะท่านผู้พิพากษานะครับ หลายท่านก็ตกใจเลยกังวลนะครับถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยนะมีคำพูดจับกุมคุมขังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราจะถูกขังไหมนะครับก็ต้องเรียนว่าจะเป็นแค่บางคดีเท่านั้นอย่างคดีขับไล่นะหรือคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ การขอ เลี้ยงดูบุตรอะไรอย่างนี้นะครับที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับแต่ส่วนใหญ่คดีแพ่งก็จะไม่มีการจับกุมคุมขังอะไรนะครับที่คำถามของวันนี้นะ ทนายก็อยากจะมาพูดในแง่มุมอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะมีเพื่อนๆนะท่านสมาชิกผู้มีเกียรติถามเข้ามาว่าถ้าเราได้คำบังคับแล้วอย่างนี้นะครับแล้วเป็นตัวเลขกลมๆมาอย่างเงี้ย1 ล้านบาทตามตัวอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องชำระภายใน15วันเราจะทำได้เหรอนะครับขนาดคดี กว่าจะมาฟ้องกันนี่นะเป็นหนี้กันนี่นะหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่สามารถผ่อนเขาได้แล้วจะให้มาเอาเป็นเงินก้อนอย่างเงี้ยก็เลยถามทนายเข้ามาว่า เราสามารถจะขอผ่อน ได้ไหมนะครับเมื่อมีคำบังคับหรือคำพิพากษาออกมาแล้วอย่างนี้นะฮะคำตอบก็คือนะครับเราก็ยังสามารถที่จะดำเนินการเจรจาหรือขอพูดคุยกับเจ้าหนี้ได้นะไม่ต้องไปคุยที่ศาลแล้วนะครับเพราะว่าพิจารณาคดีเสร็จแล้วจบแล้ว ภายใน1เดือนเราไม่ไปอุทธรณ์แล้วนะฮะก็แปลว่าคำบังคับออกมาแล้วอย่างนี้นะฮะเราก็ไปขอเจรจาอย่างสมมติว่าถ้าเจ้าหนี้เป็นบริษัทไฟแนนซ์หรือเป็นธนาคารก็โทรไปคุยนะฮะกับฝ่ายกฎหมายหรือฝ่ายที่เขารับผิดชอบโดยตรงนะฮะของหน่วยงานนั้นๆนะครับขอเจรจาผ่อนผันนะก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานนั้นๆแล้วแหละครับว่าจะให้เราได้ไหมนะครับ หลายๆเคสที่ทนายทำนะฮะก็เขาก็ยังให้โอกาสนะครับอาจจะให้3เดือน5เดือนนะครับจ่ายในส่วนที่เป็นจำนวนที่ศาลท่านสั่งมา1 ล้านบาทขอเวลาสัก3เดือนนะหรือ5เดือนนะปิดสดไปเลยหรือถ้าท่านกรุณาจะลดให้เราลงมาได้อีก 30-40% ก็เราก็จะไปหาเงินมาปิดให้เขาก็จะให้เวลาเราอยู่ครับหรือบางครั้งอาจจะให้เวลาไปถึง1ปีก็ได้นะครับหรือ12เดือนก็ผ่อนกันก็ได้นะครับคือเจ้าหนี้เองเนี่ยนะฮะ พูดง่ายๆว่าเขาได้คำพิพากษามาแล้วนะเขาจะบีบเราก็ได้เขาจะบังคับคดีเลยก็ได้แต่เจ้าหนี้บางรายเนี่ยเขาอาจจะมาใช้กรณีการพิจารณาว่า ทรัพย์สินของเราเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอหรือไม่มีในการที่จะให้ยึดเหลืออายัดได้แต่คำพิพากษามาเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าลูกหนี้ยินดีที่จะผ่อนจ่ายยินดีที่ยังจะจ่ายอยู่ก็ยังไม่ไปถึงขั้นของการยึดทรัพย์บังคับคดีขายทอดตลาดนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยไปยึดบ้านเขาบ้านเขาติดธนาคารอยู่อีกเจ้าหนี้อีกรายหนึ่งเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์อย่างนี้นะครับเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์เมื่อขายทอดตลาดเขามีสิทธิ์ที่ร้องขอศาลให้ไต่สวนแล้วก็ขอเป็นเจ้าหนี้รายแรกนะครับเพราะเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์จะได้หนี้ไปก่อน ที่เหลืออาจจะไม่เพียงพอนะสำหรับการที่จะเอามาใช้หนี้สำหรับเจ้าหนี้ที่ฟ้องที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาฉบับนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ฉบับนี้นะฮะหรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานี้ก็ จึงต้องพิจารณานะครับว่าถ้าหากว่า ลูกหนี้เขายินดีจ่ายอยู่อาจจะช้าไปนิดนึงนะจากที่ผู้พิพากษาได้มีคำพิพากษาแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะยินยอมที่จะให้การผ่อนผันเราก็ได้เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเมื่อศาลสั่งมาแล้วภายใน15วันหรือ30วันต้องชำระนะเต็มจำนวนที่ศาลสั่งเราสามารถขอผ่อนผันได้ไหมขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้นะครับขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้ลองพูดคุยลองขอกันดูนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว 80-90% เจ้าหนี้ ผ่อนผันให้นะครับก็เอาเป็นว่าคำถามของเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับอย่างทนายโอในเรื่องของคำบังคับนะฮะคำบังคับคืออะไรคำบังคับก็คือหนังสือที่แจ้งให้กับทางลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ทราบว่าตอนนี้ขณะนี้ศาลได้มีคำพิพากษาแล้วนะคดีสิ้นสุดแล้วนะท่านต้องปฏิบัติตามภายใน ระยะเวลาเท่านี้นะฮะต้องชำระหนี้กันอย่างนี้นะครับก็นี่คือคำบังคับนะก็หวังว่านะครับ คลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่มีคำถามนะเข้ามานะครับก็เป็นข้อเท็จจริงที่อยากจะเอามาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆนะและท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการปฏิบัติหากเราต้องเจอสถานการณ์อย่างที่ทนายโอได้เล่าให้ฟังนะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับช่องทนายโอเพื่อประชาชนนะครับรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโออย่าลืมทำดีอย่างน้อยๆนะครับวันละ1ครั้งสังคมดีชีวิตเราดีครอบครัวเราก็ดีด้วยขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับสวัสดีครับ